สวัสดีจ้า เช้าเช้าแบบนี้เราขอเพิ่มพลังชีวิตกันด้วยซุปเกี๊ยวกุ้งร้อนๆ ซดคล่องคอกันดีกว่าค่ะ กินกันได้ทั้งบ้านเลยล่ะ แถมวิธีทำง่ายมากๆด้วยนะ เดียนใส่ทั้งเกี๊ยวหมูสับแน่นๆ เวลาทานกับน้ำซุปใสๆนี่คือ หอมละมุนเข้ากันมาก ยิ่งเช้าๆแบบนี้ด้วย ถ้าได้ทานอะไรร้อนๆให้เฟรชสักหน่อย ช่วยทำให้สมองปลอดโปร่งไปได้ทั้งวันเลยนะจ๊ะ หรือใครจะกดแชร์สูตรไว้ทำยามเช้าให้ลูกๆทานก็ได้นะ รับรองว่าหมดจานอย่างแน่นอน เริ่มกันเลยจ้า ขั้นตอนแรกผสมไส้เกี๊ยวกัน ใส่หมูเด้งลงในถ้วย ตามด้วยพริกไทย ซีอิ๊วขาว ไข่แดง คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันได้เลยจ้ะ นวดนวดไปด้วยนะคะ ไส้ของเราจะได้แน่นๆหนึบๆ เสร็จแล้วเตรียมไปห่อกันเลย ขั้นตอนการห่อ เตรียมแผ่นเกี๊ยวกับน้ำเปล่าให้พร้อม จากนั้นตักไส้หมูของเราลงบนแผ่นเกี๊ยวเลยจ้ะ ขั้นตอนนี้พับเกี๊ยวเข้าหากันเป็นทรงสามเหลี่ยม แตะน้ำตรงมุมเกี๊ยวนะจ๊ะ แล้วก็ค่อยๆนำมาทับประกบกัน ก็จะได้เกี๊ยวรูปทรงประมาณนี้นะ เท่านี้เป็นอันเสร็จ เวลาทำให้เด็กๆมาช่วยห่อด้วยสนุกเพลินๆดีจ้ะ เมื่อเสร็จแล้วเราเตรียมไปต้มกันเลย ขั้นตอนการต้ม ตั้งหม้อให้น้ำเดือด จากนั้นใส่เกี๊ยวลงไปเลยจ้ะ คนส่วนผสมให้เกี๊ยวสุกอย่างทั่วถึงกันนะจ๊ะ ต้มไปสักหน่อยเกี๊ยวก็เริ่มนิ่มลอยขึ้นด้านบนแล้ว ไม่ต้องต้มนานนะ เดี๋ยวเกี๊ยวจะเละจนเกินไป เมื่อได้ที่แล้วเรานำขึ้นสะเด็ดน้ำไว้รอเลย ขั้นตอนการทำน้ำซุป ตั้งหม้อเทน้ำรอให้ร้อน จากนั้นใส่ซุปก้อน ตามด้วยซีอิ๊วขาว น้ำตาลเล็กน้อย คนส่วนผสมให้ละลายเข้ากัน เมื่อส่วนผสมละลายเข้ากันดีแล้วก็จะได้น้ำซุปใสๆแบบนี้เลยจ้ะ ใส่กุ้งได้เลย เมื่อกุ้งสุกสีส้มสวยแล้วเทหอมซอย คนส่วนผสมให้เข้ากันเล็กน้อย เท่านี้ก็เสร็จแล้วจ้ะน้ำซุปของเรา นำลงไปราดลงบนเกี๊ยวและกุ้งที่เตรียมไว้เลยนะ นี่จ้าร้อนๆยามเช้าราดลงไปเลย หอมมาก เท่านี้ก็พร้อมทานแล้วจ้าเมนูซุปเกี๊ยวกุ้งน้ำใส ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ กดแชร์สูตรเก็บไว้ทำกันเลยนะ รับรองว่าถูกใจอย่างแน่นอน แล้วอย่าลืมแชร์รูปมาอวดเดียนด้วยล่ะ ก่อนจากกันไปเจ๊หมูมีสินค้าแล้วนะก๋วยจั๊บยวนหมูหิว สามห่อหนึ่งร้อยบาท ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ไอ ดี แอทหมูหิวมาได้เลยจ้า